ตอนนี้สภาพจิตใจเป็นไงบ้าง
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะ ก็ไม่ได้ดีขึ้นหรอกจริงๆแล้วมันก็โอเคค่ะ ไม่ได้มีอะไรที่ต้องแบบแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
แล้วกับความรักเสียดายไหมคะหกปีที่ผ่านมา
จริงๆเราไม่เสียดายเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมามันคือประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราได้เรียนรู้กันมา มันมีทั้งความสุขความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ ทุกวันนี้เรามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าประสบการณ์ที่สะสมกันมา ยี่สิบ กว่าปีอยู่แล้วค่ะ
จิ๊บครับพอพอจะบอกสาเหตุถึงการลดลดความสัมพันธ์ลงของเขา
จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่อง อืมเรื่องส่วนตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้มีมือที่สามอะไรหรอกค่ะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคนเราสองคน มันคบกันมันอยู่ที่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราใจเราเข้มแข็งพอกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีข่าวว่าน้องออมสุชาเป็นมือที่สาม
โอ้ยไม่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 น้องออมไม่ใช่ค่ะ น้องออม น้องออมเป็นรุ่นน้องจิ๊บที่มหาลัยค่ะเป็นน้องเทคเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราไม่มีทางแบบเป็นไปไม่ได้ค่ะ
แต่รู้จักกับน้องออมใช่ไหมคะ
ค่ะ รู้จักค่ะรู้จักค่ะรู้จักกันมานานแล้วค่ะ
ได้คุยกับน้องออมเรื่องนี้ปะ
ไม่ได้คุยอ่ะ ถามเขาสิ ถ้าถามจิ๊บจิ๊บไม่รู
พอมีข่าวอ้อกมาอย่างนี้แล้วคิดว่าจะไปคุยกับออมถึงเรื่องข่าวไหมคะ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ มันไม่จำเป็นต้องคุยค่ะ จริง ๆ แล้ว คือตอนนี้ถึงแม้ว่าเราเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็อยากให้เขาได้เจอคนที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวปุ้มเองก็อยากให้จิ๊บได้เจอคนที่ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าเขาจะเริ่มศึกษาเรียนรู้กับใครมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดอะไรค่ะ
แล้วอย่างทำงานร่วมกันอย่างนี้มันสะดวกใจสบายใจขึ้นไหมครับ
โอเค ก็โอเค ก็ทำได้ด้วยดีไม่มีปัญหา เพราะยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันเดอะแก๊งมันแยกกันไม่ออกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็คือเป็นความรู้สึกที่ โอเคอ่ะ ไม่ไม่รู้สึกอะไร
แล้วอย่างจิ๊บนี่มีจะมองมองคนอื่น มาดามใจยังครับ
ก็ จริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่าเจอคนที่จะคุยด้วยต่อไปเดี๋ยวจะบอกพี่ๆแล้วกันนะคะ แต่บังเอิญว่าตอนนี้แบบ ยังไม่เจอเลยอ่ะ
แล้วคนต่อไปสเปคยังเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าเปลี่ยนไป
อันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าคนที่จิ๊บเจอต่อไปเนี่ยจะเป็นแบบใคร คนที่แบบรักจิ๊บจริง ๆ คนที่ดูแลจิ๊บได้จริง ๆ จะเป็นใคร อันนี้จิ๊บให้คำตอบไม่ได้จริง ๆ ค่ะ ก็ต้อง
ผู้ชายหรือทอมอะไรอย่างนี้มันเกี่ยงไหมฮะจิ๊บเกี่ยงไหมสำหรับสเปค
อันนี้ยัง จริงๆแล้วจิ๊บคบใครก็ได้ไม่ว่าเขาเป็นเพศอะไรขอแค่เขารักจิ๊บจริง ๆ เป็นคนดีและเข้าใจจิ๊บจริง ๆ แค่นั้นเองค่ะ ก็ตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้ว่าคนต่อไปจะเป็นใคร แต่เอาเป็นว่าตอนนี้หนูมีผลงานเยอะแยะให้พี่ๆติดตามนะคะยังไงก็ฝากด้วย
ค่ะค่ะ
เรามีหนุ่มหล่อมาดามใจแล้ว
หนุ่มหล่อคนไหนคะ
เหมือนแบบว่ามีคนขี่รถส่งมาคอยรับส่ง
อ๋อ ก็มีคนคุยค่ะ ก็มีคนเข้ามาคุยบ้าง แต่ว่ามันยังไม่ ยังไม่ ยังไม่ได้ลงหลักปักฐานว่าแบบคือคนนี้หรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วจิ๊บก็ไม่ได้ปิดตัวเอง จิ๊บก็ทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ถ้าเกิดว่าช่วงเวลาที่เราแบบเหนื่อยจากการทำงานแล้วเรามีคนมาดูแลมันก็ มันก็ทำให้เรารู้สึกสบายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ฟันธงว่าจะเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
แต่ยังเป็นสาวหล่อเหมือนเดิมนะครับในข่าว
ยังยังไม่บอก เดี๋ยวไว้ดูก่อนไว้ชัวร์แล้วเดี๋ยวจะบอกเลยถ้าบอกอีกแล้วเดี๋ยวมันแบบ hurt อีกแล้วมันก็จะแย่อะไรอย่างเงี้ยอยากรอให้แบบ เดี๋ยวดูกันไปแล้วกันนะคะ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวหนูจะบอกค่ะ ว่าคนนี้แหละค่ะคือตัวจริงของหนูคนต่อไปนะ
ว่า สาวหล่อนี่คือเขาดูแลให้แคลดีป่ะถ้าถึงแบบ ติดติดชอบอะ
เออถึงแบบว่าเปิดใจดูเขาอะไรอย่างนี้
ก็จริงๆเราก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดแล้วก็ไม่ได้เปิดสุดๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้เวลาในการศึกษาใครสักคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถฟันธงได้นะว่าแบบจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆบอกไปแล้วแบบเกิด hurt ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอายเขา
แต่ไม่มีคน
อย่างเงี้ยแสดง
ก็คือไม่ได้ปิดตัวเองอะค่ะ
ไม่ได้ hurt เลยไหมสุด ไม่ได้
ก็
hurt แล้ว
ไม่ได้ hurt ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ทำงานจริงๆค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากมาดูแลก็โอเค เราก็ไม่ได้ตัดโอกาสอะไรเขาแต่ถ้าเกิดว่า แต่ก็คืออยากให้รู้ไว้ว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ได้แบบเปิดสุดๆนะอะไรอย่างเงี้ย